เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน เดินป่าพาชมหินสวยงามธรรมชาติ หินสวยงามพี่น้องคุณนะ เดินป่าพาชมหินสวยงาม เขาเบิ่งหินสวยพี่น้อง หินงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา พาชมหินสวยอีกแล้ว พาชมหินสวยงามธรรมชาติ บ้าน เรา เอามาพี่น้อง เดินป่าพาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าชมหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเฮา เบิ่งหินสวยเนาะ พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา เบิ่งหินสวยงาม หินงามบ่พี่น้อง โอ้โห ชมหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าชมหินสวย งามธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่พี่น้อง โอ้ หินงามครับ เดินป่า ชมหินสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ครับ เบิ่งหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ หินสวยงาม ธรรมชาติ เดินป่าพาชมหินสวยงาม ทักทายทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา พาชมหินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้อง สวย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  สวยงาม สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่าพาชม หินสวยงาม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา เดินป่า พาชม ธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ บุกป่า บุกป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา บุกป่าพาชม หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา พาชมเพิงหิน เพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา ชมเพิงหินสวยพี่น้อง เพิงหินสวย โอ้ มีเสือดำพร้อม นะ งามครับ ชมเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา เพิงหินสวย เพิงหินสวยงาม ธรรมชาติ เดินป่า พาชมเพิงหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา งามงามงาม สวยสวยสวย งามป่าพี่น้อง งามป่า บุกป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้อง งามบ่ งามคอมเมนต์มา สวยสวยสวย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา